ในช่วงหนึ่งของเกม The Last of Us Part 2 ผู้เล่นจะได้เดินทางผ่านเส้นทางต่างๆในเมืองซีแอตเทิลและพื้นที่โซนหนึ่งที่ผู้เล่นทุกคนน่าจะสะดุดตาและจดจำได้ดี นั่นก็คือย่านที่อยู่อาศัยที่มีชื่อว่า Hillcrest พื้นที่ที่มีทั้งฝ่ายกองกำลัง WLF อยู่อย่างหนาแน่น รวมทั้งมีกลุ่มผู้ติดเชื้อจำนวนมากที่หลบซ่อนอยู่ในมุมต่างๆในชุมชน และก่อนหน้าที่เอลลี่จะเดินทางมาถึงชุมชนแห่งนี้ มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกันแน่ ดังนั้นนะครับในคลิปนี้ผมจะชวนทุกท่านไปไขข้อสงสัย และเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ ย้อนกลับไปในปี 2013 ช่วงเวลาแห่งการระบาดครั้งใหญ่ของเชื้อรามรณะคอนดิเซปที่แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วทั่วทั้งสหรัฐอเมริกา แน่นอนครับว่าเมืองขนาดใหญ่อย่างซีแอตเทิลที่มีผู้คนอยู่อาศัยเป็นจำนวนมาก ความรุนแรงของการระบาดย่อมสร้างความเสียหายมากกว่าที่อื่นหลายเท่านัก ทางการได้รับทราบและตระหนักดีว่าเหตุการณ์การระบาดที่ลุกลามทั่วประเทศขณะนี้ หากไม่รีบยับยั้งไว้ทุกอย่างอาจสายเกินแก้ ทางการจึงได้ทำการก่อตั้งหน่วยงานรับมือภัยพิบัติรัฐบาลกลางหรือเฟรดาเพื่อเข้าควบคุมสถานการณ์ด้วยวิธีการต่างๆอย่างเช่น การใช้กำลังทางทหารเพื่อแบ่งแยกและกำจัดผู้ติดเชื้อ การจัดตั้งเขตกักกันภายในเมือง รวมไปถึงการเข้าควบคุมเสบียงและทรัพยากรที่ใช้ในการดำรงชีวิตในทุกพื้นที่ เหตุการณ์ได้ดำเนินมาเช่นนี้จนถึงช่วงปี 2020 ก็ได้มีชาวซีแอตเทิลจำนวนหนึ่งที่เริ่มรู้สึกอึดอัดกับการถูกควบคุมชีวิตโดยหน่วยเฟรดาและการใช้กำลังเกินกว่าเหตุกับประชาชนหลายต่อหลายครั้ง และนั่นเองก็ได้กลายเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้คนในเมืองจำนวนมากเริ่มหมดรนทนไม่ไหวจับกลุ่มคิดก่อการจนกลายเป็นกลุ่มผู้ประท้วงขึ้นมา และต่อมาได้มีการพัฒนาเป็นกลุ่มกองกำลังติดอาวุธที่มีชื่อว่า Washington Liberation Front หรือกลุ่มแนวร่วมปลดแอกแห่งวอชิงตันที่มีชื่อย่อสั้นๆว่า WLF จนในที่สุดฝั่งกองกำลังติดอาวุธหรือกลุ่ม WLF ก็สามารถเข้ายึดครองเมืองซีแอตเทิลกลับคืนมาได้สำเร็จ โดยในห้วงเวลาดังกล่าว ก็ได้มีการสังหารผู้นำและเจ้าหน้าที่หน่วยเฟรดาระดับสูงที่ประจำเมืองซีแอตเทิลไปหลายต่อหลายคน จนอาจเรียกได้ว่าปมขัดแย้งกับหน่วยเฟรดาในเมืองซีแอตเทิลนี้ได้ถูกถอนรากถอนโคนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเมืองซีแอตเทิลก็ได้ก้าวเข้าสู่ยุคสมัยของกลุ่ม WLF อย่างเป็นทางการ Hillcrest ชุมชนเล็กๆย่านเมืองซีแอตเทิลแหล่งร้านค้าท้องถิ่นและที่อยู่อาศัยที่พอจะพูดได้ว่าชุมชนแห่งนี้มีความอบอุ่นและเป็นกันเอง ด้วยความที่เป็นชุมชนขนาดเล็กก็เลยทำให้สมาชิกของแต่ละบ้านจะมีความคุ้นเคยและรู้จักกันเป็นอย่างดี โดยในช่วงการระบาดของเชื้อราคอร์ดิเซปเมื่อปี 2013 แม้ว่าชุมชน Hillcrest จะมีขนาดเล็กและมีจำนวนประชากรที่ไม่มากนัก แต่ผลกระทบและอันตรายจากผู้ติดเชื้อก็ยังถือว่ารุนแรงอยู่ เมื่อผู้ติดเชื้อเริ่มมีจำนวนเพิ่มขึ้นมากหนำซ้ำความช่วยเหลือจากรัฐบาลก็ยังส่งมาไม่ถึงย่านชุมชนแห่งนี้ ก็เลยทำให้ Hillcrest ตกอยู่ในอันตรายอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งหากปล่อยไว้เช่นนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างในชุมชนจะต้องล่มสลายอย่างแน่นอน บอริส เลอกาซอฟ และลูกสาวโซเฟีย เลอกาซอฟ สองพ่อลูกที่อาศัยอยู่ในชุมชนแห่งนี้ ก็ได้ทำการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่จะออกไปต่อสู้กับกลุ่มผู้ติดเชื้อ เพื่อปกป้องชาวชุมชนและบ้านเกิดเมืองนอนที่พวกเขารัก ด้วยการตัดสินใจอันเด็ดเดี่ยวเช่นนี้ บวกกับฝีไม้ลายมือด้านการยิงธนูของบอริสผู้เป็นพ่อ ที่ตัวเขาเองก็เคยได้แชมป์การแข่งขันยิงธนูซันนี่เวลมาก่อน ก็เลยทำให้เขาสามารถใช้ธนูคู่ใจของเขาในการกำจัดเหล่าผู้ติดเชื้อได้เป็นจำนวนมาก จนเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาเพื่อนบ้านทุกคน และส่งผลแก่ชาวชุมชนคนอื่นๆ ให้เริ่มเกิดความกล้าหาญและความสามัคคีขึ้นมา และร่วมมือกันต่อกรกับเชื้อรามรณะคอร์ดิเซปจนในที่สุดชุมชน Hillcrest ก็สามารถเอาตัวรอดจากการลุกลามของกลุ่มผู้ติดเชื้อได้ จนอาจกล่าวได้ว่าที่นี่เองเป็นเขตกักกันไม่กี่แห่งที่มีความปลอดภัยได้ด้วยฝีมือการต่อสู้ของบอริสและความเข้มแข็งสามัคคีของชาวชุมชนที่ช่วยกันก้าวข้ามผ่านอุปสรรคที่โหดร้ายเช่นนี้ได้ หลังเหตุการณ์การต่อสู้กับกลุ่มผู้ติดเชื้อในครั้งดังกล่าวนี้ ก็ได้ทำให้บอริสได้รับการยกย่องจากชาวชุมชนเป็นอย่างมาก ในเรื่องของความกล้าหาญและฝีมือการยิงธนูขั้นเทพ ที่ว่ากันว่าบอริสคือนักฆ่าที่สามารถกำจัดผู้ติดเชื้อได้เป็นจำนวนมากได้ด้วยตัวคนเดียว ด้วยเหตุและผลทั้งหมด ชาวชุมชนจึงเห็นพ้องต้องกันว่า บอริสเลอกาซอฟสามารถพึ่งพาและปกป้องชาวชุมชนได้ สมควรเป็นอย่างยิ่งที่เขาจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้นำสูงสุดของชุมชน Hillcrest ในช่วงเวลาต่อมาหน่วยเฟรดาได้ถูกส่งเข้ามาเพื่อควบคุมสถานการณ์และทำการจัดตั้งเขตปลอดภัยในชุมชน Hillcrest โยลันดาหนึ่งในเจ้าหน้าที่หน่วยเฟรดาที่เข้ามาทำงานในชุมชนแห่งนี้ ก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าตัวเธอเองและบอริสผู้นำชุมชน สามารถทำงานเข้าขากันได้ดี ทั้งสองคนรวมไปถึงโซเฟียลูกสาวของบอริสจึงเริ่มมีความสนิทสนมกันมากขึ้นเรื่อยๆและในบางครั้งเองเจ้าหน้าที่โยลันดาก็จะพาแอลฟรีสุนัขของเธอมาเล่นกับบอริสและโซเฟียด้วย ภายหลังการเข้ายึดอำนาจของกลุ่ม WLF ในตัวเมืองซีแอตเทิลเหล่าสมาชิกกลุ่ม WLF ได้ทำการออกไล่ล่ากำจัดเจ้าหน้าที่ รวมถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับหน่วยเฟรด้าทั้งหมดให้สิ้นซาก ไม่ว่ามันผู้นั้นจะเป็นใคร จะหลบอยู่ที่ไหน ก็ไม่มีสิทธิ์มีลมหายใจอยู่บนโลกนี้ต่อไปแล้ว การไล่ล่าดังกล่าวได้ลุกลามมาจนถึงชุมชนฮิลเคส เจ้าหน้าที่หน่วยเฟรด้าที่ทราบข่าว ต่างก็พากันอพยพหนีตายออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุด รวมไปถึงเจ้าหน้าที่โยลันดาที่เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยเฟรด้าด้วยเช่นกัน ตัวเธอทราบดีว่าสถานการณ์ในตอนนี้ไม่สู้ดีนัก เพราะกลุ่ม WLF ได้ข้อมูลรายชื่อเจ้าหน้าที่หน่วยเฟรด้าทุกคนไปแล้ว ดังนั้นแล้วต่อให้เธอตีเนียนหลบซ่อนอยู่ในชุมชนฮิลเคสแห่งนี้ต่อไป ก็ไม่น่าจะรอดได้อยู่ดี แม้จะยังอาลัยอาวรณ์กับมิตรภาพที่เกิดขึ้นกับบอริสและโซเฟีย แต่ตัวเธอเองก็จำเป็นจะต้องหนีออกจากที่นี่เพื่อเอาตัวรอดให้ได้เสียก่อน ในคืนนั้นเอง เธอจึงได้ทิ้งข้อความและฝากแอลฟี่สุนัขตัวโปรดของเธอไว้กับบอริสก่อนที่จะหลบหนีไปจากฮิลเคสโดยไม่ทันได้ล่ำลา
บอริส พวก Wolf บุกเข้ามาในศูนย์บัญชาการเฟรด้าและเจอรายชื่อทหาร ฉันได้ยินว่าพวกมันเริ่มเคาะประตูเพื่อค้นหาพวกทหารแล้ว ฉันจะไม่โดนประหารในเมืองของฉันแน่ๆ เมื่อเรื่องนี้สงบลงแล้ว ฉันจะใช้ชื่อใหม่ และพยายามกลับมา ฉันหาแอลฟี่ไม่เจอ ฉันก็เลยวางอาหารไว้ให้ตรงระเบียงหลังบ้าน ถ้าฉันไม่ได้กลับมา ช่วยเล่นกับมันให้มากๆแทนฉันด้วย มันรักเธอและโซเฟียมากนะ
กลุ่ม WLF ได้เข้ายึดครองพื้นที่ทุกส่วนที่เคยอยู่ในการดูแลของหน่วยเฟรดาเริ่มตั้งแต่ตัวเมืองชั้นในไปจนถึงชานเมืองอย่างชุมชนฮิลเคส อาวุธและอุปกรณ์ทางทหารทั้งหมดก็ตกเป็นของกลุ่ม WLF จนหมดสิ้น ส่วนเจ้าหน้าที่และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหน่วยเฟรดาก็จำเป็นจะต้องถูกกำจัดเพื่อทำการถอนรากถอนโคนกลุ่มอิทธิพลเดิมให้สิ้นซากและเพื่อให้การควบคุมดูแลเป็นไปตามแผนที่วางไว้กลุ่ม WLF ก็ได้ทำการออกกฎระเบียบที่บังคับให้ทุกคนต้องปฏิบัติตาม อย่างเช่น การบังคับให้ทุกคนต้องปฏิบัติตามคำสั่งของสมาชิกกลุ่ม WLF อย่างเคร่งครัด ผู้ที่ออกนอกพื้นที่จำเป็นจะต้องขออนุญาตก่อน รวมไปถึงการห้ามออกจากเคหสถานในเวลาค่ำคืน ทั้งหมดที่ว่ามานี้ แม้จะมีรายละเอียดในคำสั่งไม่มากนัก แต่การบังคับใช้จริงค่อนข้างมีบริบทในการบังคับใช้กว้างขวางอย่างไร้ขีดจำกัด และนั่นเองก็ทำให้กฎระเบียบไม่กี่ข้อนี้ กลายเป็นชนวนจุดเล็กๆที่ทำให้ชุมชนฮิลเคสเริ่มรู้สึกอึดอัดใจกับการถูกควบคุมโดยกลุ่ม WLF และจุดเล็กๆที่ว่านี้ก็เริ่มต้นที่โซเฟียลูกสาวของบอริส หลังทราบข่าวการกดดัน ไล่ล่า และเข้าควบคุมพื้นที่ของกลุ่ม WLF โซเฟียก็เริ่มรู้สึกต่อต้านอย่างรุนแรง เนื่องจากการถูกควบคุมโดยกลุ่ม WLF ก็ทำให้คนในชุมชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จากที่เคยรู้สึกอิสระดูแลความปลอดภัยกันเองได้ ชาวชุมชนกลับจะต้องมาอยู่อย่างหวาดกลัวภายใต้กฎระเบียบ ที่สำคัญไปกว่านั้นเอง เจ้าหน้าที่โยลันดา คนที่เธอเองเริ่มสนิทและเปิดใจ ยังต้องหนีการตามล่าของกลุ่ม WLF หัวซุกหัวซุนอีกด้วย โซเฟียจึงเริ่มเข้าสู่โหมดความโกรธแค้น และด้วยความเป็นคนรักศิลปะเป็นทุนเดิม เธอจึงใช้วิธีแสดงสัญญาของการต่อต้านกลุ่ม WLF โดยการพ่นสีสเปรย์เป็นข้อความเชิงต่อต้านตามจุดต่างๆ ที่ดูเหมือนจะเป็นการท้าทายกลุ่ม WLF แบบซึ่งหน้า ซึ่งแน่นอนว่าการกระทำทั้งหมดของโซเฟียในครั้งนี้ก็ได้ผลเกินคาด ทหารของกลุ่ม WLF มีความไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะหากละเลยการเห็นต่างเล็กๆน้อยๆแบบนี้ มันอาจนำมาซึ่งความบรรลัยของกลุ่มได้ในสักวันหนึ่ง โดยการท้าทายที่ว่านี้ก็ทำให้ทหารของกลุ่ม WLF จำเป็นจะต้องกำราบให้ชาวชุมชนฮิลเคสได้รับรู้ว่ากฎของกลุ่ม WLF คือสิ่งต้องห้ามที่ห้ามละเมิดเด็ดขาด ดังนั้นพวกเขาจึงทำการจับกุมตัวโซเฟียในฐานะผู้นำการต่อต้านกลุ่ม WLF และหลังจากนั้นก็ได้ทำการประหารเธอในทันที บอริส เลอกาซอฟที่เห็นลูกสาวของตนถูกประหารไปต่อหน้าต่อตาทำให้ความฝันและความหวังทั้งหมดของเขาได้ถูกทำลายไปจนสูญสิ้น โลกทั้งใบของเขาไม่เหลืออีกต่อไปแล้ว สายตาของอดีตผู้นำชุมชนฮิลเคสที่เคยเปลี่ยนไปด้วยความกล้า ความเสียสละ บัดนี้มันมีแต่ความแค้น บอริสตั้งใจจะตอบโต้เหล่ากลุ่มทหาร WLF ให้สาสม แต่ชาวชุมชนหลายๆคนกลับไม่เห็นด้วย เนื่องจากพวกเขามองว่าการต่อต้านกับกลุ่มขนาดใหญ่อย่าง WLF ไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอน ด้วยกองกำลังชาวบ้านเพียงหยิบมือ อาวุธจะต่อกรก็ไม่มี มีเพียงบอริสคนเดียวเท่านั้นที่พอจะสู้ไหว พิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วยังไงก็ไม่รอดแน่นอน อีกทั้งยังมีชาวบ้านบางส่วนที่เห็นว่าการที่โซเฟียลูกสาวบอริสถูกประหารไปนั้น ก็เกิดจากการที่ตัวเธอไปแสดงตัวต่อต้านแบบซึ่งหน้าไม่ใช่เหรอ ทำไมพวกเขาจะต้องมาแบกรับการล้างแค้นในครั้งนี้ด้วย ชาวชุมชนส่วนใหญ่จึงเลือกที่จะปฏิเสธและหันหลังให้กับบอริส ชาวชุมชนฮิลเคสมีความเห็นในเรื่องนี้ร่วมกันว่าบอริสอดีตผู้นำของพวกเขาคงเสียสติไปแล้ว การแก้แค้นของบอริสมีแต่จะทำให้ชาวชุมชนตกอยู่ในอันตราย เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว จะด้วยความกลัวหรือความต้องการรักษาความปกติสุขในชุมชนก็ตาม พวกชาวบ้านหลายๆคนจึงเริ่มทำการวางแผนที่จะเข้าจับกุมตัวบอริสเลอกาซอฟแล้วส่งตัวไปให้กลุ่ม WLF อย่างไรก็ตามบอริสที่ไหวตัวทันในเรื่องนี้เขาจึงชิงลงมือวางยาชาวบ้านก่อนและหลังจากชาวบ้านสลบก็ได้ทยอยนำตัวชาวบ้านกลุ่มที่จะทรยศหักหลังในครั้งนี้ไปกักขังปิดตายในโรงรถที่เต็มไปด้วยสปอร์ของเชื้อรามรณะ ซึ่งในเวลาต่อมาชาวบ้านกลุ่มดังกล่าวที่ร่วมมือกันทรยศหักหลังบอริสก็ได้กลายเป็นซอมบี้ผู้ติดเชื้อและถูกขังอยู่ในห้องปิดตายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แม้จะรอดจากการถูกชาวบ้านของตัวเองทรยศแต่โชคชะตาก็ยังไม่เข้าข้างบอริสอยู่ดีตัวเขาได้รับบาดเจ็บจากการถูกอูริเพื่อนสนิทที่ในตอนนั้นอูริเองก็เริ่มมีอาการติดเชื้อแล้วกัดเข้าที่ร่างกายพอดีทำให้ตัวบอริสติดเชื้อรามรณะนี้ออกมาด้วย บอริสกัดฟันพาตัวเองที่เริ่มมีอาการติดเชื้อพร้อมสะพายธนูคู่ใจของเขาไว้กลางหลังหนีซมซานมาหลบอยู่ในห้องเก็บอาวุธสถานที่ที่เขามักใช้ฝึกยิงธนูอยู่เป็นประจำ ก่อนที่สติจะค่อยๆเลือนลางความโกรธแค้นจากการเห็นลูกสาวตายต่อหน้าความเจ็บปวดที่ถูกคนที่ตัวเองปกป้องมาโดยตลอดหักหลังและความเสียใจที่ไม่สามารถทำตามแผนการที่วางไว้ได้สำเร็จจนถึงตอนนี้ความทรงจำในฐานะบอริสเลอกาซอฟค่อยๆดำมืดลงทิ้งไว้แค่ความทรงจำอันโหดร้ายที่เล่าขานสืบต่อกันไปในชุมชนฮิลเคสแห่งนี้